ารย์สัน อาจารย์สัน
ครับ
เร็วเร็วเร็วมาช่วยกันแล้วไปเร็ว
เนี่ย
เร็วเฮ้ยช่วยกันเนี่ยเร็วเฮ้ยเอามาเนี่ยมาช่วยกันเนี่ย
ครับ
มา Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
ค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะมื้อนี้มื้อนี้แม่ต้อยสิมีเซอร์ไพรส์เด้อค่ะ เซอร์ไพรส์วันเกิดวันเกิดอาจารย์สันค่ะ อาจารย์สันมือมิก มือมีเครื่องเสียงของทีมงานเฮานี่ล่ะค่ะ ที่ว่าไปนำกันประจำอาจารย์สัน อาจารย์สันสายันซาวเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นวันเกิดของเพิ่น สิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นค่ะ สิเซอร์ไพรส์แนวใดจั่งคอยเบิ่งเด้อค่ะว่า สิเป็นจั่งใดสิเซอร์ไพรส์เลาแบบเลาตื่นคักคักน่ะแต่ว่าเลาสิตื่นนำบ่หรือบ่ก็
ว่าตอนนี้เรานอนรับแล้ว
แม่นค่ะ ตอนนี้เลานอนหลับ อันนี้คือว่าคลิปสิมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเลาเพราะว่ามาอวยพรวันเกิดของเลาอาจารย์สันค่ะ อาจารย์สันสายันซาวค่ะ คอยเบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดเลาสิตื่นเต้นนำเราบ่แต่ว่าสิพยายามเฮ็ดให้เลาตื่นเต้น <laughs> จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดก่อน
ปากอีกอยู่บ่อันนี้
ให้แม่นไปถือเอาอันนี้
เอาอันนี้ให้แม่นนะ
พอแล้ว
บัดนี้ละ อันหมู่หมู่เธอก็ถือไปเด้อขอสิไปทำทางปลูกเราเด้อ
ย่ายไอ้พร้อมซะก่อน อันถือมาไต่อยู่นี่นี่ เนี่ยเจ้าเจ้ามาทำ
เอาไปไต่อยู่พุ่นวะ
แล้วก็เห็นตัวไต่อยู่นี่ล่ะ
นั่นเป็นเลย
นอนอยู่เต็น
จำเต้นแล้วได้บ่ล่ะ
เต้นเต้นได้เต้นเครื่อง เอาไต่นี่เฮาย่างไปไฟมันสิบ่ดับบ่
เฮาเจ้าย่างไปก่อนล่ะ
เราพันหูดอก
พอเฮาปุ๊บเฮาเว้าแล้วลุกขึ้นมาแล้วแล้วลุกออกจากเต็นท์พวกนี้จังย่างไปเฮาก็ Happy Birthday พร้อมกัน
เออ ลอยลอยนี่นี่ผู้ชายดูชายอยู่
เออ
มุมบ่เฮียงตัว
บ่บ่ นี่สองคนมายืน คันละย่างออกมาแล้วย่างตามมาเลย
นี่นี่
แม่สิแม่แม่บ่เปิดสปอตไลท์ก่อนบ่
บ่แม่นแม่นมันนี่แม่นมันนี่
มีไฟบ่
เออปิดไฟเดี๋ยวสิไปปิดไฟ
เพราะว่า
แม่นไปปิดอยู่ข้างเด้อข้างข้างข้างตู้
ตาม ตื่นแล้วโลด
จานสัน จานสัน
ครับ
เร็วเร็วเร็วมาช่วยกันแล้วไปเร็ว
เนี่ย
เร็วเฮ้ยช่วยกันเนี่ยเร็วเฮ้ยโอ้ยมาช่วยกันเนี่ย
ครับ
มา Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอา
ข้าว
สวยมาก
วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณครับ
ยังไง
ถึงมือบ่นี่อาจารย์ ถึงอยู่บ่
ถือว่าถือกัน
เดี๋ยวต้องหันโต๊ะไก่วะ
อ๋อตกใจว่ามาตอนนี้เลยตกใจเลย
เป็นหน่อยที่ต้องใหญ่แล้วก็
พอดวันเกิดหาอาจารย์สันนะคะอาจารย์สันอันมือมีของเฮานี่ล่ะ ไปน้ำกันทีมงานเดียวกันค่ะมื้อนี้ว่าเป็นวันเกิดเพิ่นก็เลยมาขออวยพรเพิ่นขอให้มีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อจ้าอาจารย์สันคืออันอันนี้ก็หมายความว่า เพิ่นก็เป็นอาจารย์ เอิ้นเพิ่นอาจารย์เนาะค่ะเนาะเพราะว่า แม่ต้อยก็เฒ่ากว่าเพิ่นอยู่ก็จำว่าลูกเต้า ผู้หนึ่งคือกันเนาะค่ะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อค่ะเด้อ
สาธุครับ
อยู่นี่มีแฮง
สมมุติว่าถือเค้กมาเดี๋ยวอาจารย์สันว่ามื้อนี้บ่แม่นบ่
แม่นอยู่บ่นี่
นี่มันนี่แหละครับ
อ่ะเบิ่งอยู่หน้านะ อ้ายขอให้มี
นอนหลับเลยแม่นบ่
ค่ะ
นอนรับเป็นบ่มากิน
บอกว่าจะรับเลยวันนี้
บ่
เรามามีต่อยแล้วก็ลูกหลว
ทำไงเลย
เอาว่ากินว่ากินเค้กมัน
เอาเจ้าไฟเนาะ
เฮ้ยกินกินเค้กเว้ย
มาถามความรู้สึกอาจารย์สันกันนะคะว่าถือทีมงานเซอร์ไพรส์มีความรู้สึกจังไดแน่ค่ะอาจารย์
จริงก็ตกใจดีครับเพราะว่าแม่ต่อยกับเป็นผู้ที่ผมนับถืออยู่นี่ครับเป็นเนี่ยกับเขาวกับน้ำให้กินเนาะครับเนาะตกใจว่าเพิ่นเป็นหยังครับผมกำลังสินอนอยู่ครับ
ฝันแล้วแม่นบ่
เซอร์ไพรส์เนาะครับเนาะตกใจว่าแม่ต้อยถือหยังเนาะไปหยังเนาะแต่ก็ตกใจครับ
ตื่น
ครับผมขอบคุณหลายๆครับทีมงานเซอร์ไพรส์ครับโอ้น้ำตาที่ไหลครับบ่เคยมีไว้ ซื้อเค้กกินจ้าเกลือครับ
ครับแพ้แบบนี้เราละ
ครับ
พอทุกแม่ทุกทีนี้นอกกัน
ครับนี่แหละครับอยู่ร่วมกันกับฮักแพงกันนี่แหละครับ
อาจารย์สันกะประจำอยู่ทีมงานเฮามาหลายปีพี่น้องหลายปีแล้วนะคะ
นับถือเพิ่นราชการเพิ่นล่ะ
ครับผม
นี่แหละพี่น้องเสียงลำโพงม่วนดังดีนี่ อาจารย์สันนะคะ เพิ่นเทิงมีเทิงทุกอย่างค่ะ
ครับผม
นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์สันนำนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
แต่ว่าเจ้าของวันเกิดต้องดื่มเด้
ไปแล้ว หนาวบ่
หนาว ค่ะบัดนี้เซอร์ไพรส์อาจารย์สันแล้วก็ แม่ต้อยก็สิขออั่นขอปิดคลิปขอเวลาดื่มน้ำชาฉลองอั่นวันเกิดอาจารย์สันก่อนเด้อค่ะ <laughs> ว่า ค่ะ เป็นจังไดค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ไปเซอร์ไพรส์อาจารย์สันเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
ตื่นขึ้นมาแล้วบัด
แค่เอาโทรศัพท์มา
แล้วก็ตกใจแล้วแม่ต้อยกันเพราะว่าแม่ต้อยเป็นผู้อาวุโสผู้หนึ่งอยู่ในนี่แบบว่าจาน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 แล้วก็ฟ้าวลูกโป่งขึ้นมาแล้วระหว่างแม่ต้อยต้อยเป็น เพราะว่าเราก็คือทั้งหัว ค่ะ อาจารย์แม่ต้อยก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเพราะว่า อยากหัว <laughs> อยากหัว อยากหัวเธอไปอาจารย์ฉัน ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ มีใหญ่วันหน้าค่ะ บ๊ายบาย